บ่ฮู้คือกัน สบายดี สบายดีเด้อแพนด้า มีผ
สบายดี
ู้
สบายดี
พี่น้อง
พี่น้อง
เจ้าเฮ็ด
ทุกคน
เจ้าเฮ็ดหยังแต่เช้าแท้นี่
มา
มา
หัว
มาสอนมีผู้เนาะพี่น้อง
น้องพี่น้องสอนละหัวไปกิน
สอนละฮวกไปให้แม่อ้อมแม่มกให้เพิ่นน่ะ
หลายหลายพี่น้อง
หลายบ่
ทางนี้ปูนี่ คนยาวเลือกเอาอันอันอันนี้ออก เอาขี้เหยื่อออก มันหูปลาซิว ขี้เหยื่อมันนาย
ผู้ใดงุม
แห่ปู
ฮวกก็หลายหลายเนี่ยพี่น้อง มีแต่ฮวก มีแต่ฮวก อืม ฮวก ตอนนี้เราก็มาชมหมีพู หมีพูแล้วก็แพนด้าว่าเพิ่นมาสอนลูกฮวกเนาะ เมื่อให้แม่ใหญ่ นี่แหละ ยับเข้ามา มีหั้นแหละ คุ้งคุ้งให้คุ้ง บ่คุ้งคันหน้าซ้ำ เอาตีนแหย่งนะคุ้งคันหน้าลูก เออ แล้วค่อยแก่ไป แก่ไปบ่ให้มันลูกแหย่งผู้ จ้อมบานนี้ เอา จอดบานนี้ จอด ซึ่ง หมูจังฮอดจอดละบาดนี้เนาะพี่น้อง ให้มีผู้เนี่ยเด้อพี่น้อง มีผู้สอนบ่เป็น เอา เอาหัวมันดักลงลูก เอาหัวมันดักลง เออ เอาหัวแยงน่ะ เอาหัวแยงน่ะลง
เด้นี่นี่นี่
เอาหัวแยงน่ะลงน้ำ เออ กำลังสอนหมีภูพี่น้องกำลังสอนหมีภูอยู่เอาหมีภูดึงเข้ามาดึงเข้ามาใกล้พัง
ดึงเขาใกล้ๆพัง
ดึง ดึงปากแยงกว้างๆดึงปากแยงกว้างๆย่างไปนะย่างไปนะ
เออ ไป
<laughs> สิรอดอยู่บ่นะ <laughs> เอาเอาดึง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 
แห้ง
ดึงแห้งๆดึงแห้งๆเอาดึงดึงไปจนสุดพุ่นสุดพุ่นสุดพุ่นไปสุดไปสุดเอาหัวมันซักลง <laughs> มีมีผู้สอนละหัวพี่น้องเอ้ยครั้งแรกในชีวิตเลย
มีมี มีผู้ซักใหม่กันเท่า
เอาไปไปลูกคอยไประวังล้มเอาไปไปไปย่าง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 ฮอดกันแท้ละขึ้นเด้อย่างไว้ไว้ห่วงมันสิแลนห่วงมันสิแลนไปข้างนั้นเอาเอาหัวแยงนะให้ลง
หัวแยงลงลง
เอาขึ้นเอาขึ้นขึ้นอันนี้จอดจอดจอดห่วงมันสิแลน
ป้ากบนั่นอ้าวแกไม่ใช่เลย
เออ <laughs> โอ้ยเป็นตาได้เป็นตาได้อยู่บ่นะ
อ้า
<laughs>
เอามาไหมเออมันถูกละหัวกละหัวตายนะ
นี่ใช่กบจ้ะนั่นไงมี
ชอบหน้า
โอ้ได้กบหน่อยนี่เนาะพี่น้องเด้อพี่น้องเก็บหัวเก็บหัวเก็บหัวน้ำแพนด้าแล้วก็มีผู
พี่เพน้เต้า
ไม่ใช่เต่า
เต้าหน้าแม่งแม่ง
บ่แมง แมงอันนั้น
แม่งยังไง
แมงกระดาโอ้ยบ่แม่นแมงตับเต่าแมงตับเต่า
ว่าแล้วเต่า
อืม
ก็หมายความว่าจะเต่า
เต่าบ่อืมแฮวลงต่ำๆเออมีผู้กับแพนด้าสอนพี่น้องเอ้ยสิมันสำใดก็มาเบิ่งมาส้มกันได้เนาะพี่น้อง
ได้มันแยง
มีผู้ปวดตั้งแต่เมื่อคืนนี่กับแพนด้าอ่าอ่ามาฮอดนี่มาฮอดนี่แหละจอดก่อนจอดก่อนเพราะว่าเราหัว
จอด เอาตีตีไปฝั่ง
เอา
ยกขึ้นหน้าเลย
อ่าเอายู่ยู่มาอีกยู่มาอีกเออยู่มาอีกอ้าวยู่มาเลยมาอันนี้เอาขึ้นเลย
บ่ได้เพราะโตได้แต่เขียด
แม่นบ่ขนาดนะเบิ่งดูเบิ่งดูดึงแยงให้กว้างกว้าง
น้องเขายังแอบ
ยังสอนบ่เป็น
เอาเอาลง
เอาลงเอาลง
อ่า
ค่อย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 ๆดึงหยุดบาดนี้
หยุด
ค่อยดึงขึ้นนั่นสิมันอยู่บ่เนาะพี่น้อง
เขียดเขียดโอ้ยอุ้ยอย่าทิมลงจังจ้า
มันพี่น้อง
นี่แต่อย่าหัวกบเนาะ
มันมันพี่น้อง
อ้าวเขียนมืออืมเขียนเขาอยากชอนอีกได้นี่นะ
โอ้มัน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 
เขาจะด้วย
เตาะ เตาะเอานี่นี่นี่เตาะเตาะเลยจับขึ้นแบบนี้จับขึ้นแบบนี้ข้างหนึ่ง
จับขึ้นแบบนี้
จับนี่ขึ้นแบบนี้ข้างหนึ่ง
ขึ้นแบบนี้
แล้วเตาะเบิ้งเบิ้งเบิ้งแม่สิสอนนี่
แบบนี้
นี่คือเตาะเอาแบบนี้
อืม
เอาตอนตอนนี้แพนด้ากำลังสอนกับมีผู้เนาะพี่น้อง
จุ่มเนาะจุ่มเออบ่ให้มันขึ้นบ่ให้มัน
จัก จักสิมานหรือสิหยังแหละพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอาลูกแหลงนะแม่คันซาเจ้าบ่ได้กินได้ค่ะ
เอาลูกแหลงนี่แบบเอื้อยนี่
<laughs> เออ เออ เอาเอาจับทางทางทางปลายมันน่ะสั้นๆและเอาทางนี้เน็กลงน้ำเออให้มันคุ้งให้มันคุ้งดิน
มุ่งดิ้นอยู่บ่ทางเธอ
คุ้งอยู่บ่ท่านบ่คุ้งเจ้าบ่ได้กินหวกโลดมัน
มีผู้คือซักใหม่กันเข้า
เอาค่อยๆค่อยๆกว้างดึงดึง
เอา กว้าง ดึงดึงทางลุ่มนะดึงเออแบบนี้แหละอ้าว
เออ โอ้เป็นตาได้กินเนี่ย
ดึงกว้างอีกมันเมียนกับห้อมนี่เนี่ย
เออ
ดึงกว้าง
ดึงกว้างๆ
ดึงกว้างมันห้อมเอายาวขึ้น
ดึงกว้างๆอ้าดิหัวเอียงอันนี้กันค่ะ
อ่าห่วงเขียดป้า
หัวติลงอ่ะ
มันหัวเขียดระบาด
จาก
มีนห่วงเขียดระบาด
เบิ่งดูอ้าวพ่อพ่อ
เออบ่สนอีกนะ คุณยะ
<laughs> สอนหวกอีหยังอันนี้จะมาเป็นตาย้านแม่
แม่สีดำ
แล้ว เขียดปาก
อืมนี่ก็เก็บมาแต่หวกกบนี่ลูก
มีบ่หลายนะแม่
อืมอย่าเก็บเอาเด้อหวกดำนี่เด้อ
กินบ่ได้
อืมมันสิเบื่อ
จริง
เก็บหวกก่อนแม่ป้าเอ้ย <laughs> เก็บหวก
เอาถอกลงก่อนเก่า
เออถอกลงหม่องเก่า
แต่ตัวใหญ่เนาะ
เจ๊กหวกเขียดอีหยัง
เขียดก็มา
โอ้พี่น้องโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตอนนี้มีผู้กับ
เอาไป
แพนด้ากำลัง
เอาไป
เอาเย่เย่มันลูกเออเอาก็เลี้ยวว่าให้มีผู้งูเข้ามาแพนด้ามันงูเข้าไป <laughs> เออ
โง่โง่
มีผู้สิมาจะได้อย่างไรกันนะอ่ามีผู้มีผู้ค่อยๆมีผู้มีผู้ค่อยๆ <laughs> ค่อยๆมาลูกค่อยๆมาบัดนี้แพนด้าก็ยับเข้าออกมายับออกมาอืมมีผู้ก็ค่อยๆลูกค่อยๆยับออกมาเอาเอาเอาฮือฮือฮือเอาเขาเข้ามานะแม่บัดนี้ออกมาออกมาก็เอาออกลูกเอาออกเอาออกมันสิปีนดึงออกแล้วก็ซ้อนมันพี่น้องเอ้ยผู้น่ะผู้มาเด้อเก็บหวกกบหวกกบพี่น้อง
เขากินแมงตับเต่านี่ขี้แหะขี้หนีอยู่
นี่เด้อพี่น้องมาเก็บนำกันเด้อเก็บหวกเก็บหวกเป็นแนวไหนมีผู้เมื่อยบ่ ผู้เพิ่นอยู่ทางไหนพี่น้องตอนนี้แพนด้าก็มีผู้กำลังสอนเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้หมีภูแล้วก็แพนด้าเนี่ยเด้อ
เออเออ
เป็นแนวได้มีลูกแยงจะคือบ่ลง
เออเอาลงเอาลงเอายับไปคุ้มฟัง
เอาอย่ามาคุ้งพังพี่เออไม่เจ้าน่ะก็เอาออกเนี่ยตี้นั่นนั่นไม่ค้ำแยงอยู่นะไม่ค้ำแยงอยู่นะเห็นบ่ไม่ค้ำแยงอยู่บักใหญ่นี่เออเอามาสองไอ้น้องสอนพี่น้องไอ้อืมสอนจนสุดมันมันมันพี่น้องมันมันเนาะพี่น้องเก็บพวกก่อนเด้อพี่น้องคลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้สาวลาวคนบ้านนอกเนี่ยเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจให้แพนด้าแล้วก็มีผู้เนาะตอนนี้แพนด้าก็มีผู้กำลังล่างแงงเนาะพี่น้องก็คือเฮาสิให้มาเบิ่งฮวกเนาะพี่น้องว่าได้หลายได้น้อยส่ำใดเนาะก่อนเฮาจะจบคลิปลงไปคลิปนี้สาวลาวก็ขอบคุณน้องมีเพื่อและก็แพนด้าเนาะที่สอนฮวกให้แม่ใหญ่เนาะมื้อนี้
ละ
เอาไปตากเด้อบัดนี้
ก็แต่จีบบ่แม่
เอ้ยผู้อยู่ป่าเด้นี่อยู่ป่าหญ้าอันนี้ก็ได้
โอ้ย แม่ล่างลูกมันออก
ล้างลูกมันออกให้มันเบิด
มา
นี่ก็คือลูกฮวก มีแต่ลูกฮวกพี่น้อง
ยกขึ้น ที่เอามาต้มนะพี่
กับกบน้อยมีผู้ อันนี้ก็คือมีแต่ฮวกเนาะพี่น้อง
หนึ่งสองสาม
อ่าคลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ในเด้อพี่น้องบ๊ายบายพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะอุ้ยออนซอนออนซอนสบายดีแม่ยายตอนนี้แม่ใหญ่ก็สิเอา
สบายดี
สบายดี
ฮวกลงแล้วลงแล้ว เดี๋ยวเฮาถ้าเบิ่งหน้าตาเนาะพี่น้องหลังจากที่เฮาสอนมาแล้วคือแม่ใหญ่เป็นผู้ปรุงอาหารเพราะว่าแฮมเพราะว่าแม่ใหญ่ชอบฮวกเดี๋ยวเฮาสิรอท่าเบิ่งหน้าตาอ่อมฮวกฝีมือแม่ใหญ่เนาะพี่น้องเดี๋ยวรอชิมนำกันเนาะพี่น้องนี่หน้าตาฮวกอ่อมฮวกอ่อมฮวกเนาะพี่น้องตักออกมาแม่ใหญ่โอ้สวยงามขนาดเลย
ลูกหน่อยที่เอา
แม่ใหญ่ตักแล้วพี่น้องมาเด้อพี่น้องมากินอ่อมฮวกนี่นี่หน้าตาอ่อมฮวกเนาะพี่น้องอ่อมฮวกอ่อมฮวกมาเด้อพี่น้องแซ่บๆ
กันอีจังละไปไข่แป้ง
อันนี้คือมีไงวะตอนที่ปรุงอย่างเอาหวกลงแล้วว่ะขั้นไปเอาใส่พร้อมกับผักนางหญ้าพอดีแล้วหวกเปื่อยเบิดปานป่นปานป่นหวกเอาโลดแล้ว <laughs> อันนี้ก็คือคลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากแล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งให้ในเด้อแม่ใหญ่เป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่ในเด้อพี่น้องเพราะว่าร้านร้านสาวสอนฮวกให้แม่ใหญ่กินเนาะพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าแม่ใหญ่อยากกินอ่อมฮวกแม่ใหญ่ก็เลยให้ร้านเราไปสอนมาให้กินเราก็ได้กินสมใจแล้วแซ่บบ่แม่แซ่บบ่แซ่บแซ่บเราฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อบ๊ายบายพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายแม่ใหญ่
แซ่บแซ่บ บ๊ายบาย